เฮ้ยใครวะ เฮ้ย มันเกลียดกูว่าเลยกูเพิ่งพูดเฮ้ยเพื่อนมึงรู้หรือเปล่ามีคนยิงกูเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเจ้าทึกลูกหลงในผมโบฮับผิดชอบเด้อเขาเฮ็ดอหย่างวะ โอ้โหไอวอลนี่แปลกๆว่ะ น้อยนอนเหงาที่โรงพยาบาลอีกแล้วคนหนึ่งชอบไป แต่เจาะแจ๊ไปหนึ่งคนแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่พี่จะต้องทำตามคำขอของ FC หลายๆคน FC บอกว่าให้พี่โจ้เล่นห้องไฮไลท์ห้องใหญ่หน่อย อยากเห็น ก็คอมเมนต์นั้นไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วนะเยอะเกินจนหาไม่เห็น น่าจะไม่มีมั้งมีอยู่นะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจเซ โอเคในห้องไฮไลท์นี้พี่จะเล่นกับคนดูใน stream นะครับแน่นอนว่ามันจะมีทั้งเกียร์นะครับแล้วก็มีคนที่หล่อเท่แบบพี่ โอเคมาในถึงจุดนี้ก็ฝากน้อนๆให้กำลังใจ กดไลค์กดติดตามกันด้วยโอเคไปดูคลิปกันเลยนะครับว่ามันจะฮาหรือว่าจะตึงแน่นอนว่าระดับผมมันตึงๆอยู่แล้วอ้าวอย่าแอคมากครับเดี๋ยวเขาไม่ชอบไป อันที่จริงพี่เล่นปืนอันนี้ก็เหลือๆนะครับ M500 เนี่ยแล้วผมจะลงตรงนี้ทำไมวะคนไม่เยอะไงลงตรงนี้โอ้โหฉลาดว่ะโจโจ้คนเนี้ยมันฉลาดเกินไป สบายฟาร์มชิวๆเกียนก็ไม่มีเฮ้ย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 อย่านะอย่านะผมเพิ่งพูดนะคุณอย่าทำอย่างนี้กับผมนะถ้าเขามีปืนเขาจะยิงผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับเห็นผมเหมือนเห็นผีนะเมื่อกี้เขากลัวหรือเปล่าวะเฮ้ยหรือว่ากูเป็นผีวะเฮ้ยผีอะไรน่ารักขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมายิงอะไรวะ เฮ้ยอย่ายิงผมนะผมไม่ได้เจ้าชู้นะที่เรารู้ว่าคนดูนู่นเจ้าชู้ เอาดีเข้าตัวเองเป็นไงไม่มีใครเอาดีเข้าตัวเองแล้วนอกจากโจโจ้คนนี้ แม่บอกว่ารักใครให้พูดตรงๆผมก็พูดตรงๆไปนะครับเขาตอบมาว่ามึงเป็นบ้าอะไรมึงพูดตรงๆอยู่ตรงนี้มึงเป็นบ้าอะไรโอเค step นี้ไม่ได้ครับไม่ผ่าน ผ่านอยู่ครับผ่านไปตรงนู่นน่ะไปเล่นคนเดียวเนี่ย เฮ้ยคาตานะผมมาแล้วนี่ไงบอกแล้วคาถานินจาผมมาว่ะ เฮ้ยถือว่าดีนะวันนี้ไม่มีคนที่มาแบบกับผมเลยนะคือว่าดีมาก ทำไมหรอก็แบบคนมันตึงกันเนาะไม่มีใครกล้าเข้าถ้าแบบเข้ามาบางทีแบบว่าสลบเป็ดก็มีนะบางทีนะฮาคิมันแรงเกินไม่มีใครกล้าอยู่ข้างๆนะครับ นอกจากสาวนะไม่เกี่ยวนะสาวได้อยู่มีเกียนอ้าวหรอ ดีแล้วน้องเจอเกียนนะที่ไม่ใช่พี่เจอ <laughs> เฮ้ยใครมา เราตกใจโอ้สองคนเลยเหรอน่าจะไม่เกียนแหละมันมาด้วยกันมันไปข้างบนแต่ผมลงข้างล่างมันไม่รู้ stream มันดีเลย มันไม่เห็นผมนะเมื่อกี้ฝึกหรือเปล่าแฮ่ไม่เห็นผม <laughs> เป็นไง step หยอกล่อ เอาเปล่าบวกเปล่า บวกมาบวกมา บวกมา มา ได้บวกแล้วโอ้โหมาแล้วได้โซอันเหลืองฮอนด้าแล้วได้เสือได้โซเฮ้ยใครวะ เฮ้ย มันเกลียดกูว่าเลยกูเพิ่งพูดเฮ้ยเพื่อนมึงรู้หรือเปล่ามีคนยิงกูเฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่ง มีคนยิงกูมีคนยิงกูจากข้างหลังนะเพื่อนเอ้ยอย่าเพิ่งยิงนะเพื่อน ไปเพื่อนไปก่อนนะเพื่อนไปก่อนเพื่อนเอ้ยไปเพื่อนขึ้นรถ ไปมีคนเกลียนมีคนยิงกูระยะไกล ดีที่เพื่อนเข้าใจ เอ้าเกือบตาย มาตรงนี้แล้วกัน มาครับมาหนึ่งหนึ่งกันไหม ครับ เฮ้ยหุยหวังว่าผมโอ๊ยหวังว่าผมจะไม่ล่วงคนแรกนะ เฮ้ยมีรถมาเฮ้ยเขาจะชนโว้จะชนไอ้นี่เดี๋ยวมันจะชน นี่แน่เอาดิมึงจะชนหรอมึงจะชนหรอ อ่ะเป็นไงไฮไลท์ไฮโลด้วยอย่าพึ่งโอ้ มันตามล่ากูเลยหรอเกินไปหรือเปล่า มันตามล่ากูเลยหรอ ไอ้นั่นหรอใครวะเฮ้ยช่วยกูแน่เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ยให้ตายเถอะอันนี้มันอะไรกันเนี่ยทำไมมีคนล่าเข้าหัวผมอะไร ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวโอ้โหมันวางแก๊ประเบิดด้วยโอ้โหมันวางล้อมกูด้วยกูไปก่อนละกันไม่อยู่แล้วเด้อ รถกูอยู่ไหนรถกูอยู่ไหนโอ้ โอ้มันยิงติโอ้โหไปแล้วไปก่อนไอ้พวกเกรียนไอ้พวกเกรียนมึงมาเอากูไม่ได้หรอกโทษทีกูมันสลัดสมอง IQ 100 IQ คิดเอา สลัดหรือบังโง่ไว้100 IQ คนดูบอกผมหน่อยนะผมไม่รู้จริงๆ <laughs> ดูเอาผมเจอเกียร์คิดเอาโอ้ให้ตายเถอะมันยังรอดถึงปัจจุบันนี้ถ้าแบบฝีมือไม่ดีนะก็น่าจะล่วงแล้วตอนนั้นแหละ เจาะแจ๊ะก่อนละกันไม่มีใครมาอ่ะบวกทิปก็ได้ปะ แม่งเอ้ยคนเยอะว่ะบวกทิปก็ได้ปะ หนึ่งหัวโอ้ สองหัว สามหัว สี่หัวโอ้สี่หัวไป เอามานี่น้องมาดิ มีมาแล้วมาอีกแล้วไอ้ขี่รถเนี่ยมาอีกแล้วเดี๋ยวไอ้ดีหรือเปล่าไอ้ดีหรือเปล่าไอ้ดีหรือเปล่ากูก็ระแวงอยู่นะเนี่ยบวกไม่เต็มที่เลยว่ะระแวงเป้งแต่บอยเกือบร่วง ว่า ขอโทษครับเมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจเนาะเสือกตั้งใจเลยเมื่อกี้ อ้าวโหเรียบร้อยน้องโม นอนเหงาที่โรงพยาบาลไปก่อนไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว อยู่ตรงนี้นานแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ยเกียร์หรือเปล่าน้องเกียร์หรือเปล่าอ๋อไอคอป้าไอคอป้าไอคอป้า มา โม เฮ้ยข้างหลัง ยี่ห้า ยี่ห้าฮู้ฮ่ากูเป็นลิงหรือเปล่าวะเนี่ย พูดอย่างกับลิง โอ้ยให้ตายเถอะน้ำมันพายก็เอาไม่ลงไปเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ระแวงไอ้นี่ว่ะเฮ้ยโอ้ กูจำมึงได้มึงตามมาถึงนี่เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจำมึงได้มึงยิงกูมึงยิงกูมึงเอาแก็บระเบิดมาใส่กูน่ะกูจำมึงได้ กูจำมึงได้เฮ้ยเพื่อนมันมีเกียร์มาเพื่อน มันมีเกียร์มาเพื่อนโอ้ยตายกูจะตายเพราะไอ้นี่หรือว่าตายเพราะไอ้เกียร์วะเนี่ย ลบรอยตัวลวก โลกโอ้ไปไปไปเอาเก็บของเก็บของเก็บของมึงมานี่ดิมึงมานี่นั่นไงนั่นไงนั่นไงใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออมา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  come on baby เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแดก โอ้โหที่สูงเกินไปมันเปลี่ยวเดียวได้ในห้องเต้ ลงต้องลงข้างล่าง ครับ ครับโอ้ยโอ้ยเจ้าคือโบแตกแค่คอยเนาะคอยกำลังโซ่พังงานเนี่ย คอยกำลังโซ่พังงานโอ้ สองครั้งกูเหลือจะเสื้อ ไม่แตกโอ้ไปก่อน เข้าวงก่อนได้ไหมน้องเข้าวงก่อนละกันไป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 หาวงก่อนมันต้องเจอรถสปอร์ตผมอะ ไปนะเว้ยที่ไหนก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ที่เอาเป็นอะไรอะเอา เมื่อกี้รถมันช้ามันช้าลงขึ้นกระดานหันเลยเอาดิคนดูจัดไปเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงโอ้ โอ้มีคนยิงผมแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วยจ้า ดันก่อนละกัน โอ้โหไม่แตกว่ะให้ตายเถอะโจโจ้คนนี้ เฮ้ยอย่ามาอย่ามาคอยบวกอยู่เจ้าอย่ามาเจ้าทึกลูกลงในผมโบฮับผิดชอบเด้อเขาเฮ็ดอหย่างวะ โอ้โหไอวอลนี่แปลกๆว่ะ ร้อยนอนเหงาที่โรงพยาบาลอีกแล้วคนหนึ่งชอบไป แปะเจาะแจ๊ไปหนึ่งคนแล้ว ไอแดงมาไอแดงมาไอแดงมา มาดิ เป็กโอ้โหเฮ้ย reload ลูกปืนโอ้โหเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แม่งเอ้ยจะไปใส่เขาแม่ง reload ลูกปืนเมื่อวานนี้ก็ตายแล้ว อะไรวะเนี่ยอัดตัวไปหนึ่งทีเป็นไงอัดตัวไป2 เมตรน่ะเกิดไปหรือเปล่าไก่ยังไงเนี่ยอัดตัวโอ้โหว่าตัวเองก็เป็นว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงกระมูลกระมังตะสั่งก็ยังดีโอ้จมมนนะเนี่ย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 กูเหลือจะเสื้อกูจมมนขนาดนี้มึงยังไม่ล่วง เฮ้ยเอ๊ะโอ้โหแม่งไอ้นี่อันนี้มันล็อกแลกว่ะไอ้นี่มันล็อกแลกว่ะต้องเจอสเต็ปล็อกแลกแล้วอะต่อแจ๊ะต้องเจอสเต็ปจอแจ๊ะจอแจ๊ะ โอ้โหจอแจ๊เข้าไปไม่แตกจอแจ๊แตกแล้วโอ้ไม่ขอเลือดละเฮ้ยเลือดน้อยก็ไม่บอกว่า เอามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมาครับน้องมา หน่อย เฮ้ยจะโอ้โห แม่เจ้าจอดมันยอดจริงๆแม่เจ้าจอดมันยอดจริง แม่เจ้าจอดมันยอดแม่เจ้าจอดมันยอดจริงสับปืนไปสเต็ปจิกโจ้ไปเป็นไงหนึ่งที ไอ้ไงเงือบเกือบหงายนั่นน่ะ ใครว่ายิงสไนด์น่ะ ระยะไกลใส่ผมน่ะ เป๊กโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยแตกตอนนี้ก็ระแวงคนข้างหลังว่ามีการแบบยิงเกิดขึ้นเนาะ โจโจ้กว่าโจโจ้กว่าเอาน้องบอมแบมโอ้ มารอดถึงจุดนี้ได้ไงน้องบอมแบม ว้าวถึงมาไกลมากนะครับไม่เจอเกียร์น่ะ ฮะอะไรนะ มาครับต่อ เฮ้ยอย่าหวังว่ากูจะไม่ล่วงหวังว่ากูจะไม่ล่วง reload ลูกปืนเรือจะเสื้อถ้าไม่ reload ลูกปืนนะ เกือบตายเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมถ้าไม่ reload อะ โอ้โหกูเหลือจะเสื้อจริงๆไม่โดนเขาเลยโอ้โหเกิดไป โจโจ้ยิงอะไรน่ะ เฮ้ยหวังว่าจะไม่มีเกียร์นะโอเคน่าจะไม่มีแล้วแหละเกียร์ไม่มีแล้วแหละเกียร์น่าจะล่วงหมดแล้ว ปึ๊กโอ้โหไม่ได้หรอต้องวางเป้าดีๆวู้ฮู้มาแล้วเว้ยเหลือ4 คนแล้วมา เดี๋ยว เหตุการณ์จะไม่เกิดขึ้นมา โอ้ยเดี๋ยววงมาวงอย่าพึ่งอย่าเผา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 เห็ดข่อยมาเลยครับ โอ้คนนี้เล่นปืนอย่างวะ โอ้เล่นปืนป๊อกแป๊กบอกครับ ปึ๊ก เหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปมากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นว้ายว้ายกูจะยิงไงดีกูจะยิงไงดีไอวอลออกหน่อย อ่ะเรียบร้อย ปิ๊กน้องบอมแบมมานี่มานี่พี่ขอยิงพี่ขอยิงโอ้โหกูตายกูเหลือจะเสื้อโอ้ เอ้าเฮ้ยเห็นน้องบอมแบมในที่หนึ่ง โจโจ้คนเดียวไม่เป็นไรแสดงว่าแบบว่าให้น้องจอแจ๊ได้ละกันนะครับน้องบอมแบมได้ไปที่หนึ่งโจโจ้คนนี้ก็แบบว่าอาทิลุยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับคุณดูเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอัดตัวเป็นตัวหนึ่งกว่าเกมนี้ไม่เป็นไรชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ถ้าอยาก take care ก็กดติดตามนะครับ ไป